อำเภอวังเหนือ เป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดลำปาง เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำวัง ชุมชนในท้องถิ่นมีวิถีการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย เกษตรกรอำเภอวังเหนือ มีการทำการเกษตรที่หลากหลาย โดยเฉพาะการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งปัญหาที่พบได้แก่ ผลผลิตราคาตกต่ำ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัญหาโรคและแมลงศัตรูพืช และปัญหาหมอกควันจากการเผาเศษวัสดุการเกษตร เกษตรกรบางรายได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มาปลูกไม้ผลเศรษฐกิจทดแทน เพื่อให้มีอาชีพและมีรายได้อย่างมั่นคง ปีงบประมาณ 2561 สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ ได้รวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ และจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่โกโก้ เพื่อยกระดับการผลิต ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และการยกระดับคุณภาพสินค้า โดยมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ปี 2565 สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้ และเทคโนโลยีการผลิต การแปรรูปผลผลิตโกโก้ ให้มีมาตรฐาน ตรงตามความต้องการของตลาดและผู้บริโภค การจัดงานในครั้งนี้ มีเกษตรกรเข้าร่วมงานจำนวน 30 ราย
ครับสำหรับการจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตการเกษตร หรือ Field Day ในวันนี้ฐานะที่เป็นประธานศูนย์ และเป็นประธานแปลงใหญ่วันนี้ ถือเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เราได้ให้โอกาสสมาชิกที่มีการปลูกโกโก้ ได้มามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนการทำหรือการปลูกโกโก้ระหว่างสมาชิกด้วยกัน วันนี้นอกจากสมาชิกผู้ปลูกโกโก้แล้วยังมีเกษตรกรกลุ่มอื่น ที่ให้ความสนใจเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราด้วย
กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ ประกอบไปด้วยสถานีเรียนรู้จำนวน 5 สถานี สถานีที่ 1 การปลูกและการดูแลรักษาโกโก้ วิทยากรโดย นายสุรศักดิ์ พรศรีสว่างกุล สถานีที่ 2 การป้องกันกำจัดศัตรูพืชโกโก้ วิทยากรโดย นายธนพล วงแก้ว สถานีที่ 3 การเพิ่มผลผลิตโกโก้ วิทยากรโดย นายสมพล ทะหลวย สถานีที่ 4 การหมักผลผลิตโกโก้ วิทยากรโดย ว่าที่ร้อยตรีสุรพล จันฟั่น และนายชาติ วงศ์ทิมา และสถานีที่ 5 การแปรรูปผลผลิตโกโก้ วิทยากรโดย นายอาคม มีเม นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมจัดนิทรรศการ ถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร ได้แก่ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดลำปาง และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดลำปาง
วันนี้รู้สึกประทับใจมาก มาดูการดูงานเปิ้นหื้อองค์ความรู้เกี่ยวกับไอ้โกโก้โดยตรงนี่ ศูนย์นี่ โกโก้ทำวิธีไหน ปลูกวิธีไหน การแต่งการปลูกจะใด เพราะอีกอย่างเกษตรกรเกษตรกรรมชอบ เพราะเป็นเกษตรที่ยั่งยืนเป็นต้นแบบของภาคเหนือ นี่แหละประทับใจมาก จะได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เจ้าบ้านเจ้าจองสืบต่อไป
ฉันนางสาวทิตินันท์ หังสะเวสยะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก.อำเภอวังเหนือนะคะ ก็ในส่วนตัวคิดว่าเกษตรกรที่มาร่วมงาน Field day ในวันนี้นะคะ จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับในงานวันนี้ค่ะ ไปประยุกต์ แล้วก็ไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเองได้ค่ะ